The way you write, oh my god, your handwriting. พี่คะพี่คะ ตั้งแต่เช้า
มาแล้วมาแล้ว
บังแต่ มาบังเอิญจริงๆมีธุระที่นี่พอดีก็แอบคิดว่า
ไปไงบ้าง เริ่มเลยเนาะ เออ เมื่อยอ่ะ
โอสติน ในบางที
หนูไม่งอแงหนูแค่อ่อนแอหนูจะเชื่อฟังแต่ไม่มีคำแม้มันเป็นกระดาษที่พี่ว่าเขียนไม่มีการออกเป็นไปได้ไหมคะ ในนิ้วมือของพี่ ในความรู้สักที แต่คนตะคว้าดู ตรงนู้นเป็นคนที่รู้อยู่แล้วนี่นะ เด็กเขาเด็กก็จะนี้เธอไม่ได้จวน ให้ที เราจะรักกันคนเดียวคนเดียว เรากันไป ไม่รู้ไหน พี่ขาพี่ขา เพื่อใจขา จะ ทำได้เกินจริงจริง แล้วได้ถึงไหนนะ งั้นเอางี้ วันเนี้ย เราจะลงถ้ำกัน เพราะว่า part ก่อนเราเน้นฟาร์มอย่างเดียวเลย เราจะเน้นลงถ้ำกัน part นี้ น่าจะทำให้แบบ
ลองดูสักที ลองคงลองขอดูข้างในของหนูพี่เองก็รู้อยู่แล้วนี่นา
อ๋อ
ถ้าหลุดมือในค่ำคืนนี้คงไม่ได้การพาตัวหนูไปที
ของเต็ม
จะรัก
ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ก่อน
แค่ได้รู้ว่าพี่ยังไม่ทิ้งกันไป
ของที่คิดว่าเล่นไปตลอดน่าจะไม่ได้ใช้ ประมาณนี้มั้ง ไม่ได้มีของมีค่าแล้วนะ เพราะจริงนี้ก็ทิ้งได้เลย เพราะเรามี infinite ham แล้วไง ก็เดี๋ยวไป วันนี้จะไปลงเหมืองกัน เตรียมของลงเหมืองกัน แต่ ยังไงก็ต้องลง แต่ก็นั่นแหละพอพูดถึงเรื่องลงก็ เลเวล miner เราต้องขึ้นหลัก16ให้ได้ เพราะไม่งั้นเราจะไปที่ เราจะลุย Nether ยากมาก มีไม่กี่อย่างมีไม่กี่วิธี เอ้ยแต่จำได้ว่ามันมีดันแถวนี้ด้วยว่า ใช่ไหมใกล้ๆนี้มีดันอยู่เนาะ จะไปลงดันก่อนไหมหรือว่า ค่อยมาลงถ้ำ ถ้าไปลงดันก่อนมันก็จะได้ทรัพยากรมากกว่า แต่เพิ่ออาจจะได้ obsidian พอที่จะมาทำไอ้นี่ด้วย ก็ได้ไปคุยแต่เขียนแต่ละแล้วอย่างนี้ ก็ได้เจอที่ได้เก็บแต่ใจทุกคนสักที ก็ได้เจอที่ได้ทำใจลงแล้วแบบนี้ ผมได้เคยจะเล่นครับผมรักจริงก็แต่งครับ โอ้ยเธอแล้วนั่นไง เธอไม่เคยวันอะไรจะเคยไปวัน ไม่ยัง อยากรู้ จะร่วมกันเธอไม่เห็นยามนั้นเธอไม่เคยไปรักใคร ไม่ชัก อยู่ใต้ภายนัก ลิงภายพัก ลิงภายพัก ก็สอบภายรับ บอยแต่ก็เสยภายรัด ก็ได้ไปก็จะอยู่แต่ละแต่แล้วแบบนี้ ฉันได้อยู่ดีแต่ก็ไม่สักคนสักที ก็ได้คนดีแต่เธอเลยลงกันแล้วแบบนี้ ผมไม่เคยพูดเล่นครับผมรักจริงก็แต่งครับ แม่ไม่มี I to marry you I to marry me I to marry you โอเค60ไม่ต้องใช้ของเพิ่มแล้ว ทำไมต่อดี ถ้าหาอะไรมาอัปเกรดเหรอ ไอ้คนนี้ ไม่นอนเว้ยกูยังไม่นอนไปนอนแล้ววันดีโอเควันดีวันดี กูเพิ่งเห็นเมื่อกี้ ใจคนนี้จะเจอแต่โลกกันแล้วแบบนี้ ผมไม่เคยพูดเล่นครับผมรักจริงก็แต่งครับ You marry me I do marry you นี่เหี้ย infinite ได้ไงคุณ Will you marry me I will marry you เธอไม่เคยกับผมได้ไหม ที่จะหยุดรักกันแล้วแบบนี้ ถ้าได้เท่านี้จะอยู่สุดใจกับเธอสักที ถ้าได้เท่านี้จะหยุดเธอแล้วแบบนี้ ผมไม่เคยพูดเล่นครับผมรักจริงก็แต่งครับ มันอัปเกรดยังไงวะ ไม่เป็นว่ะ I can marry you ก็ไปกันเลยได้เวลาไปแล้ว อย่างวะ มี I marry you you marry me I marry you เนี่ยลงเปิดได้ดาบที่ต้องการแบบได้ดาบที่ชอบแล้วก็ได้ อะไรแต่มีอะไรเปิดได้แท่งเวสด้วย คิดในแง่ดีแต่มันคงไม่มีโอกาสหรอก ลงดันอันนี้ถามว่าดีลงถ้ำหรือว่าดีไหมดีหาของเร็วแต่ ในยุคที่เราใช้ได้แค่เหล็กอ่ะมันยังไม่มีอะไรที่เราทำได้เว้ยอย่างแรกคืออาวุธอ่ะยังไม่จำเป็นต้องคราฟตอนนี้ สิ่งที่ควรอัพจริงๆอ่ะตอนนี้ มีเป็นอัพ pickaxe กับอัพเกราะให้มันเล่นได้ อัพอย่างอื่นไม่คุ้ม ทำให้อุปกรณ์ตอนนี้ที่เรามีมันก็จะ ไม่เชิง OP หรอกวะ เป็นไฟก็เหมือนเคยลงแล้ว ถ้ามันเคยมี ถ้าฉันเคยปักแล้วฉันจะออกเลยนะ โอเค เคยลงแล้วมะ เนี่ยมี แต่ว่าดูผิดโอเคงั้นลงทำ100%เนิน นึกว่าจะได้เจอของฟรี เอะได้เคยลงมาแล้วรอบนึง สัก วันไปเรียนเสียนมาไหมเธอ เรียนรู้ในเมื่อเห็นไหม อาบอกถึงกันทุกวันเธอกับฉัน เลยใช่ไหม เรามาขุดเหมือง ที่เหรอไง PX มาถูกอันจริงๆเลย ทำไมกูไปคราฟใหม่วะ เราลงแบบไม่ต้องสนใจเรื่อง สักเรื่องไอ้ falling damage ลงได้เลยเพราะว่า อันนี้แต่ PX ก็เอามาผิดตัว เราควรจะคราฟใหม่นะ เราควรที่จะคราฟ PX ใหม่ แต่พอพูดถึงกูก็ได้เกิดใหม่พอดี โอ้โหเกิดไกลด้วย จะไม่ได้นอนตรงนั้นอีกเหรอวะ เห็นปะมันจะได้เป็นไอเนี่ย มาแล้วมันอ๋อไม่ได้วางเตียง โอเค เตาเผา furnace วางแล้วก็ furnace พิเศษ เจ็บปะ เอาอันนี้มา มันยังใช้ไม่ได้มันใช้16งั้นเราจะ ทำ pickaxe ใหม่มาเลยแล้วกันง่ายดี ทำ pickaxe ใหม่มาเลย ตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว เอาจริงเราสามารถใช้ มันไป แต่มันใช้ burning 12ซึ่งเอาตอนเนี้ยใช้ไม่ได้ เก็บไปก่อน เดี๋ยวอัพเวลเสร็จแล้วกลับมา ในเธอมันไหล ในใจ มีแต่ฉันก็ฝันไปอย่างนั้นเธอในฝันนั้นยืนอยู่ตรงนี้ได้เห็นยิ่งรู้ดีว่าความรู้สึกที่ฉันมีตรงนี้ ไม่ได้แล้ว โอ้ได้ไหมเธอ ขอให้เรามาพบเจอกันในตอนนี้ได้มีวันที่แสนดี ให้ได้ใช้เวลาให้เราได้มองตาอย่าไปหา ได้ไหมเธอ ขอให้เราไปขึ้นเธอเกินจะไม่ไหวดูสีฟ้า ก็เป็นใจ ให้พบกัน คะกันอะไรคะเดี๋ยวก่อนนะฉันไปหับมาให้ฉันเป็นคนพาเธอไปนะถึงเวลาแค่บอก ไม่ต้องคิดให้มากไป ปล่อยตามใจของเธอก็ พอที่อยากขอแค่เธอสบายใจ เป็น ผู้โชคดีที่ ได้มีเธอ ในวันนี้คงจะดี ยังมีกัน ต่อไปเอากับฝันไปอย่างนั้นเธอในฝันนั้นยืนอยู่ตรง นี้ได้เห็นยิ่งรู้ดีว่าความรู้สึกที่ฉันมีคงนี้ไม่ได้แล้วอยากจะขอได้ไหมเธอขอให้เรามาพบเจอกันในตอนนี้ได้มีวันที่แสนดี ให้ได้ใช้เวลาให้เราได้มองตาอยากไปหา ได้ไหม ขอแค่เราคิดถึงเธอเกินทนไม่ไหวดูสีฟ้าขอเป็นใจ ได้พบกัน โดนแทง จริงเด็กก็มีพอตัวนะแต่ว่า นั่นละทุกอย่างมันไม่แน่นอน แต่ก็จะลา ไม่ต้องมาบอกว่าลา เห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันล้าน มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบ้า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 แต่ยืนในคนที่ขอทำใจ ใจเราไม่เข้าใจจำลอง จำเลยไม่ต้องยอมจำใจแค่นั้นเองสุดท้ายมันก็เดินเธอแท้ แต่น้ำตาและน้ำทะเล แต่เราต้องทนแต่ใจเริ่มชาแต่ต้องทนแต่พ้นน้ำตามันระเบิดเวลาในการติ๊กตอก ธรรมดาเธอก็ท้าถึงก่อนก่อนจะลาอย่ามาพูดดีเธอ เธอกันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกอดที่เธอนั้นบอกว่าอยากกอดก่อนเธอไปไอ้เพชร ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่าลาเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกค่ะที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนะ มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบ้า เคยบอกลาเป็นเพียงเท่านั้น คำโกหกเรานะจะเอามันมาใช้ทำไม มันจะคงจะไปแต่ก็คงต้องไปทำอะไรไม่ได้ก็เลยแต่ ว่าถ้าโอกาสนี้มันจะนานเท่าไหร่ สุดท้ายเธอไม่ทำให้เสียใจหรอกตัวเองในกี่พันครั้งแต่สมองนั้นไม่เคยฟังเคยบอกรักกันมันก็แค่น้ำลาย I will know got to say goodbye เอาที่เธอบอกว่าอยากกอดก่อนเธอไป ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารัก ไม่ว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกันที่พูดมัน ซ้ำฉันว่าเรื่องพันนั้น มาน้ำลายน้ำลายน้ำลายบ้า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  เสียใจที่เหลือใต้หมอนอาบน้ำซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไปที่หลังไม่ได้ เธอแม้คนโนว่าต้องการเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น คงเธอก็ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมน ฉันแต่มารยาทนิดนึงค่อยๆรักกับเปลี่ยนกันหน่อย ไม่ต้องหรอกที่เธอนั้นบอกว่าอยากกอดก่อนเธอไป ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่าลา เห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าไอ้เรื่องพันนั้น มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบ้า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  อ้า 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 อ้า
เออแล้วนี่ แฟนมาส่งเหรอ
พี่ชาย
ลาไม่ต้อง บอกว่าลาเห็นไหมว่ามีน้ำตาไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกัน มันอยู่ซ้ำๆมันไม่เรื่องพันนะ มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบ้าบ้าบ้า ดูสภาพว่าคือจะหนักอีกแล้ว
ถวายบังคมไปข้าเสด็จพ่อคิวปิดมันยิงสอนทำให้ลูกต้องเจ็บเห็นเธอแล้วอุทานว่าเย้เป็นก๋วยเตี๋ยวก็เพชเวอร์ดวงใจลูกได้เสร็จเธอ Sin the day man yeah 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 I feel like falling in love state แม่แม่จะว่าอะไรไหมถ้าเกิด I give her everything yeah รวมถึง wedding ring ให้เธอเป็น my queen และจะมีนานในตายาย yeah you know what I mean สิ่งที่ต้องการที่ตัวเจ้าใฝ่ฝันพี่จะให้ทันที ให้พี่จุบก่อนนอนและบอกรักฝันดีเรียกเด็ดพี่ว่าสวามี
จะหยอดคำหวานหวานให้เธอนะเออถ้าเธอต้องการคนคนนี้จะเป็นคนที่ดีที่มีแต่เธอให้เธอเป็นนางเอกของฉัน และพี่จะไม่ล้อเล่นและพี่จะ